คำมานั่งกับหิวกับหลายเติบอยู่เ,เรื่องจอน้ำจอนคำราคาเท่าไรบ่แสนหกพันบาทบ่เป็นอย่างไรเพจพันเพื่อนแต่บาทรถคอรถเพื่อนคอเพื่อนและ เนาะเนาะได้7,000บาท่เฮาขอนําเพิ่นเนาะ6,000บาทกต่างๆซอยนซอยๆกันเนาะเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะกดอยู่นี่ักปัังอวยทใดก็ได้บาดนีเนาะบ่มีหญ้านะบ่คตะบนี้เ่สิงก็ยมฮดต้นบอกมสบายุดักขุดหญ้าบาดนีเนาะอาบอาบอยู่นี่เด้อบาดนี้ กบัยวันนี้คขาแลวน้องสะเขาเล้วตุ้มตามตุ้มตามนองสะเขาแล้วเนะเาะเปพน่นองเนาะตอนนี้ก็น้ำกระเจออาะซีิีแล้วเป่น้องเนาะ สบายดีด้อสบายดีและสวัสดีพี่น้องอิฟซีเวิร์สสุขสุขคนเนาะหรือว่าสิบเอ็ดพี่น้องฝั่งลาวเนาะาฝั่งไทยต่างๆประเทศการยินดีตอนฮับ่านเข้าสู่ช่องบ่าวสติซานเอลกีบแล้วพี่น้องเยหรอครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าคลิปที่สามเนาะก่อนหนึ่ก็ฝากยินดีพี่น้องด้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่การเปิดคลิปให้ได้พี่น้องเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสตีเนาะ คลิปต่อไปรับ ok ทั้งบาสซสรีนี่ก็ก็นี่กับคำวบคุณลงหน้าน้องที่้ามวารับชมคลิปทางสองทางบาสซรีเนมอนี้คี่น้องน้องก็้กับขอบคุณทางคน ok ที่ลองซ c ปึ๊บจบกาานเนาะที่ให้ความสนับสนุนเนาะพปอร์ตทางบาสารีค ok น้องเนาะในการะชมชคลิปของบาสซรีเนา,นเา ok ะทาสซารีกับขอบคุณอทางคนที่ลอง MC แ่ละค ok น้อง ແລະພີ່ນ້ອງເນາະທາງເຮົາກໍຊິເຂົ້າອ່າທໍາສະດີກໍຊິເຂົ້າໄປຖາມເາະໄມໃນ่าຕາໃນນາະເພາະยແລ້ວພີອງນາປກເລີຍພນອນอนນີກແລວແລ້ວນອງກະເປົ

บอเองถามไทยุกคนนะครับแต่ว่น้อาก็สิเข้าไปเออเพื่อนซะก่อนครับ๋ยวาน้อก็สร้างให้อนเลยครับอย่างน้อยอ๋อสยบร้อยแล้วบานนี้เนาะพี่้องเยคักัพี่้องเงยน้อน้ายพี่้องเยนาะ าทางในพี่น้องเด้อเนาะรับชมกันพี่น้องเนาะปิดิดสิทธิีพี่้อเนาะทางบ่สาเราเฮ็ดให้พี่น้องเเนาะพี่น้องเยลบเี่ยมเาพี่น้องเยเนาะนมุ่งสังสีแล้วน่าสิสนะพี่น้องเยเนาะเพราะว่ามีเอ่อองลบพี่น้องเย รอรุ่นน้ำกันพี่รองเนาะใส่ศพครบเป็นทีบร้อยแล้วซีเซามานพี่รองเลยถักแล้วพี่รองเลยเนาะสวยงามเลยดีพี่รองเลยสบายดีตอนแรกนะพอเด้อสบายดีอ่ามืออื่นนี่ ขึ้นังกสีแล้วมือีเนาะเอ็นมงแล้วมือมุงแล้วกับข่าวบานว่ามือข่าบานยังบ่ได้น่าจะเป็นมือหือเนาะเออเออเป็นบานกับสันใดทำการทำตอนไปก่อนเนาะเลยวนออเพื่อเอาไปครบเด้ปั๊ดใมาขี่ใส่ใส่รถไปครบอีกเอาไไพอยู่นี่นี่โยมืนกัแล้วแล้วคบกแล้วมันกัหาก่อน มิเตซอันนี้ยิงเขาโลดเขาบ็กเรื่เนี้ยมีเขื่อยิงจอดก็แบบแบบอะไรทีไรก้อนเพราะว่ามันไฟมันอยู่ไกลครับมต้องจีดก้อนแดดๆนะฮไฟนะตอนในบ้านม่ได้เนาะตำรวจปาตนปาต้ตาไปลาบอเบปลา ล่อๆทางที่จะห้มือนี่ก็ด้เห็นคนบวบแล้วคนบนต๊แต่ละเพราะได้ชมชมแล้วมือเนาะชมแล้วแม่นฮะเมื่อวะฮะผู้เมื่อ่าวนีแล้วหอมวสิงแด้วนี่เรีย้อยแล้วกระทึ้งมันนี้กระทึงมาเอาเตียงมานี่ก็วางเตียงวางกองก็ได้ผลรัก สามสหักเียงเอาเ่าตลาดเอไปนั้นก็ได้ยุ่เอาเชงมันี่ก็ได้เนี่ยวนตงอยก่ก็กินเนาะเาเกาเตียงกับมันี่เขากเขากินน้ำตก็ไดู้เตียงสามส่หน่วยโอ้ไมได้ยุน่เราว่าน้ำเขาบันนี้จากเมตรแล้วสาเมตรพอดี ถือว่าไวก็บ่ไวเนาะมาแต่เช้าผู้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็ท่าน้ําเนาะคือว่าได้มาแต่เช้าก็ท่าน้ําคือเก่าน้ําเฮาก็ยังบ่ทันได้มีพี่น้องเลยแม่นน้ําในเฮาก็ยังบ่พร้อมเนาะมา้ไี่ท่าก็บ่แม่นฮอดกันกชั่วโมงบ่ได้เนาะ ว่าบ้าข้อาเทมัตั้งจักตั้งยังดูดุเปนมกเลยวเลยอุกรณ์มยังร่อยเลยไปว่ามือน่ะกัมุงสังกะสีปะเนาะมือกับขอบบานเนาะกับหิบคันใดพี่น้องเลย น้อตพดตาลูงกันน้อพี่้รงเองลงมาตลุ่มบ่เออจทงลงมาบ่กอกำลังนีบอยู่ห้าสิบห้าสิบ้สูงสันโโคตี่นี่คอยยังคอยยังขึ้นวะมันจะนั้นโคต บ่ยักยับลงอีกจักน้อยนึงแห้งามเออถือว่าบ่ให้มันหอนแหงน่ะเพราะว่าเายับลงลงไปมันสิเพว่าเอา55นี่เนาะังา5บ่น50ได้แล้วเบิดนะ50ะ ดักมันบอกจะทำดั้งทำจำดังมันโตอยู่ประมาณสี่สิบปลามันโตอยู่ประมาณสี่สิบปลามันไหลมันไหลเท่านั้นมันหาิเจ้าก้อนจะลังก้อนลังสิวัวจะพูดสิมาหลังลังสิอตัวนี้หาชิ บ in so ่หาวไล่ไล่ได้ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิอ่าไปเบิ่งทางว่าสิงม่วนอ่าสยามเมียนก่อนพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ก็าน้ําาลมก่อนครับพี่น้องเนาะพี่น้องทางว่าสิงมาแล้วก็เก็บพร้อมบ้เนาะสดีเด้อว่าแซ่เด้อเนาะสดีาแซ่เก็บอ่านี่แล้วก็เอาลงไปจุ่มๆน้ํา ไปก็กบื้อนพิ่นบ่นมันเ้นนเเอเนกบเพื่อว่าะ้ะเพิ่นกับผ<อ>้าเนาะ้ลาย้สาย,าย,เ,ยเ,เอเอมนเมยนแดงมานั่งกับหิวกับายเติบอยูเอ่เรื่องเจ้าหน้าเจ้าหน่ายราคาเท่าไรศศเ่แสนหกพันบาทบ่ ແລະໄດ7,000ພຸ S 1> <S 1> ້ນແຫຼະແຕ່ວ່າເພິ່ນຂໍເພິແຫຼະເດີ7,000ພຸ້ນແຕ່ເຂນําິ່ນເນາະ6,000ພດ อ่ากันน่ะโตยสื่ๆกันขึ้นทางเราก็ได้นู่ตอนนี้ก็3:00แล้วเด้นาทีนึงก็3:00นว่าโอ้่ไทาเยอบแต่ีได้เหรอครับบ่ราเพิ่นว่าเพิ่นว่าเป็นมื้ออื่นพ่นเนาะเฮากเอามื้ออื่นตามเพิ่นพี่น้องเนาะ

เต่าบ่แบ่งกันแบ่งกันได้อ้ยดยทำบงดูแบ่งเลยบ่อาแบ่งจะทเลน้ำนำนำน้ำน้ำน้ำไปย้บ่าวซาลีนับดีอบ่ไว้สีไ้เขาเอาแบ่งครงเนาะบ่้เคร่งบ่เปนเครืงคือคนละแบบคือหลายนี่นบังดูบัก้อนมแต่ลายสั่นเ้อเนาะเจ้าก้าวอะไรนี่เอาอยู่พอนำนี่บ่ สิบลานน้องสิบล้านสิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นสิบล้านันหลาวนี้มันผูกเลยอะจะเี็นงบ้วเนียการขัเบิ่งใบน่าจะสิบหมื่นเองเราขึนปิดให้2 3อ5 6าดี่มป มาสิหมื่นจิบ่ขับไปหนึ่งเปอเซนตานำเบิ่งีีืราไป้เากงคิดโกงเนี่อ่ะาเียเท่าคนละครึ่งใบเนาะคนเอาได้สี่ักว่ขงใบครึ่ง่สองสามสีเอาสดีเดน่สองสามสี่ไยาเลยยางไปยางว่าก็ได้เงินเนาะ เป็นเงินทางใดบ่อแสนอันนี้เป็นเป็นเงินทางแมเคพอืีทางไม่ปรดว่าเอาเงินใท้ทางบาสาดีครับว่าเงินแน่ว่าชันเนาะโดยในคนอาหารแสนมีเราเนาะเพอได้ใส่ซื้ออยู่ซือกินคออส่อนูกส่อนเมียเนาะเงินไหนเงียเบเยเงเเงียเงียยเีเยเอียเยบียบเงียยกเอียยเอย การใช้จ่ายนี à, à, ่แหละข่อยก็ได้แต่ละมื้อแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางพ่อก็ไสซื้ลพี่น้องา่นฝากนอ่ามาซอยทางบ่สีหลพี่น้องเนาะซอยซื้อแลอ๋อัง่าัี้เนาะเิวเิล้เบดวเนาะ คันสีขาเบิ้ดคันสีขาเอาไปพอดีเนาะนี่ได้ภาไไก่มูอ้แต่เพื่อนนี่แหละมูอ้แต่เพื่อนเนาะเอากระเพินกะพามาเใส่้อเพ่อได้กินยากนะเอามาี่เอามาสุรีได้กินได้เลยอางว่าใส่ไขมันลายมือเติมได้หนิเอาไปตลาดนะเบิ้ดไปใส่มันลายมือยู่ดี๋ยวต่นี่เนี่ยสเือเมน่ห้าวบ่ดีเบิ้ได้าบติมทางนี่และล้านปลายไปได้นาอล้านปลายแต่ว่าไก่่ไกก่ยังก่ยัง่น ก็ได้หายใจต่อไปเออึบนึงเนาะันบ่กะึบได้เนาะึบเติบอยู่เป็นหายใจม่อนึงเนาะใจมอนึงอยู่ตะกี้ฟืนตอนแรกนัดกันกบ่แสอยู่ว่าสิเออป้ากรจักอนนั้อยู่ว่าอยู่จะี่จักปูเเงินบ่มุนบ่ทันได้ว่าสิปรึกษากันรจักว่าซั่นแม่แลือานีแหละ้อ่เฮานี่แหละเนาะทุกคนกเ็ดีเจ้า เอาไ้ตูดไปอีกบาน่ตูดปพอดีว่าทั้งแม่คนก็บีแบงให้เนาะโดยเนาะเาอาดีใจคุณทั้งแม่ไปเ้ยแม่เลยเนาะที่ว่าที่เดินทางพวกลูกเนาะโดยให้เงินมาใสจ่ใจเนาะในการเดินทางเคุณพี่เนาอไ่อนอื่ขอบคุณทั้่เคอนดีเนาะี่ เพงมาให้ทั้งบ่าวเสดีจหรือว่าทั้งลูกเนาะได้เป็นคาน้ำมือน้ำมันเนาะการไตรใจในการไปเรียกจะรับน้ำมือในเว้นแต่เพียงเนาะทั้งลูกจะสีเป็นเงินนี่เป็นเงินเหตุกรดีว่าสันเนาะพี่น้องเนาะขอเงินนี่กับขอให้กับขึ้นในแมฆลอยเท่าพันเท่าในแม่เด้่เนาะอะไรขึ้นเนี่ยพี่เต๋อพี่เต๋อ จี paid, ่เลยอยติดเลยอยสันเลยเอยเงินเลยหสันเปลี่ยนมื่อวาลืมเรยวันด้อไม่ได้คอยแม่ยู่ัน่อยยืนเนาะคอยใจเนาะยู่วัน่อนยืนได้แม่ด้อเนาะเดี๋ยวสิไปใจเงินเจ้าน้าบ่เจ้าน้าากับับเงินเงา เาแออไปให้เจ็ดพันผู้ใหไปให้เจ็ดพันผู้ใหคือคือเราเนมันก็ับประจําขอแสนเนาะจะว่าเห้ก็ให้เราเนาะมันจะมึงจะคนไทยให้เขาเหมือนเงิอนชนนี่ให้เขิได้มีโนนี่เนาะกับมัน้ำมันแน่น้ำมันขอแสนซ้อน้ำมันทอ้เนาแสนน่ง้วยจะเอาให้ไมอมีท้งหาได้ไห

สายร้มันนโดยงรกับิ่งแ่งกับพาเตพนหาเนาะโดยคือบัญชีลเนาะวเล่นินตอวนกับวีแบงคเฮัฟฮัซกปาใช่พื่กันปเมใช่าเอาในชยนเราไปซื้อกับพทกซื้อกมมเนตุ่งนะามเสีเศเพิ่หลายคู่ชั่วเพิ่หลายกูที่ล้านกว่ามีแล้วล่านเนาะแม่ล้านลายในลายข้อจ่า บอกว่าเขาจะซื้อมากะเขาเอาไใส่เบียร์เอไปใส่ตะลอกก็แค่เทินได้เมนเมนไม่ได้ํอทำนาก็มียุแต่ว่ามันมันกับพอได้ใส่มัติดอยู่หน้ากเนาะนะเางเรืนามันกับเรื่องเวลาเนี่ยเอเวลาเออกนี้กับเป็นมาแต่เศ้าเนาะเป็นทาใ่แด่ได้แต่ได้นี่ตีวาสวนทีเดือดอนหนากเขาก็จะอาไใส่ใจเรื่องเป็นหลังคาต้อเนาะ แคคีพอดูพ่ากันจังรม้ําการคุยหน่อยเราขอเาเงินบริษัทการภาษาอยูรเภาษาพ่อพ่ว่าเ้ภาษาเออเขาไม่จ้างะหาจ้างต้องจ้งไหมเนาะว่ามันคนละส่วนกันเน้ยคนละส่วนอย่างเนี้ยเอ้เล่ามาอะไรวะนุ่งเนี้ยเราไม่ซ้เงินร่ดน้กโว่า้อว่าอะไรหลาไหนใ่เาบอกสลีกครถเล่บวใจทั้งแม่ได้แล้วแม่ได้ใจทั้งแม่ด้กันพี่เราไนั่นแหละคนเนาะ พ ah, mm hmm. ี่เราบอสิงกันฮะพี่เรามเนาะบอสิงกันบอสิงก่อเนาะโดยหามาเองเลยบอสิงพี่เราไเนะล้กนะม่เนาะแเทมาจม่งกนเนาะเรามาสองมวน้บาเดียวแล้วว่ากินนฮะามาสองมวนบาเดียวเลยาตุ แน่ดีว่าสิงได้เนาะพี่น้องเลยม่นถั่ไไปไปพุ่นบ่อพต่อีกบ่เออพอกระิเจอเลยบาทเลยใ่กระสบนหาเลยอมมือนีเลยบ่ โอมื้อนี้เลยสิแล้วเอแล้วมื้ออื่นมื้อซะเนาะ้ด8:00นแล้วเครื่องพักอนเลยอยากเล่แล้วก็แล้วเลยนนบ่้บ่ไดเาเ่เพื่อทีุ่ ผมเตงเนาะโ้ตงคุดลบอกกันนเาแรกะเาแกกะคือมันมันว่ามันต้องมือละเครื่องมือละนุยเนาะโดยคนยอดบนยมาบยอหบนอบนยอนยบนยอดบนอนยอนอดบนนนดดนอนอนยนยอดอดนดานอดอนยนยออดนดบนอดนยอนอนยนยอดบบนนนยอยดนดยยนดดยยอดบดยมนดีดอออดนน เี่น้อาเนาะทางวสิงก็เก็บมาแล้วเป็นเอาเนาะสบายดีเ้่องวสิงเด้อเนาะสบายดีเนาะตอนนี้ก็ั้งแล้วก็เจาะน้ำเร็ดไปที่เรร้อยวของวสินแล้วเป็นเอาเดา๋ยวทังเขากับคนเห็นแล้วนะครับ็สินห็วสิงย่มเบิ่งพีกน้องวามออกแห้งเออกค่อยพี่นเอาเนาะโอปน้อาเนาะน้อตาล้ำกันพี่เน้องเนาะตอนนี้็กำลัง อ่าใส่ท uh, uh? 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 ่ออยู่พี่น้องเนาะหาหน่อยจังได๋ฮัดจังสิได้เนี่ยพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดปาดนี่ฮอดดินเหลืองแล้ว้บาดนีเนาะนนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยบดนี้ออผักปังอ้วยทางใดก็ได้บาดนีเนาะบ่มีหญ้านะบ่เคะกี้ก็ให้บดนี้้่สิงก็ยมฮด tôi bảo mua một sầm sâm bài, hút phát phát bà nó, à, ạp cái à, bên này đó bạn này, cái bộ ạp bên này khô lẽ, nòng xã tạm tụm tạm nòng xã lẽ nó, à, rồi. là <laughs> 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 À nào.

Madam. ออไป้วเนาะเร้เรบาี่ออไป้วยตัวมืออื่นนาไปด้เนาะมืออื่นก็ส่ได้ใส่มุงสังกัีติดบาทนี่ก็น่าจะเป็นมือหึไป้ยเนาะนายไปงเยทางนน เนื้อาซิงเก็บขวดขายเห้เจ้าใหญ่ยาเมียนะเดี๋ยมีเงินขาดองเลยไปเก็บขวดขายเนาะมีของเล่ากดนเนาหลอะรมีวัยวยเ่ล้ามีเลาได้อมีวัวาเบน้าหมู่ของไทยจะ่มีไทยบ้านาาแต่ของไทยก็เขียนมีเร็วๆเลยเา รเก็บไวเลาได้ลอ่ะ้นเตะุ่เตะอาไปกนกี่ต้องไงนไหนัมีบนองยังมูนะงพาไปข่าวบูนมาได้แล้วหน่อยหน่อยมันกะปลุกไมมบนหุ่นโบเฮนเฮนนอนมันก็ยังเอติงขับาเนมีมอนนาำได้หนุกแต่เวทนีคนวะขับผู้ไดได้มอนมันนี่เมนโอ้ยบุญมีคนวะ ก็ลูกเอ้ยไครับแต่ว oh ่าแ้ยได้มอนมันี่งไงกูผักไร้หมอนอืมพวกมีตำนานด้เดี๋นกกระแตเวเดี๋ยว็นองไนาแต่ว่ามีมอนได้คนปะมอนมากี่หินมาสั่นฮัก บิน้างเดียวนี่มันบินแบบหัวจับได้บิน้วยเาเอาเียยุ่ไว้บ่มันบินมาด้ชุดแหงเนาบินพอดีฝืงน้อยเดียวได้บินทีบอะเดินเดินเดินขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบใจขอบใจเดินขอบใจลาย้องไปแรกนี่ไงยัไออกเมื่อ อันนี้อันนี้บ่างบัชิงชาต้องเห็นคิดเพิกชากัได้โอ้เดกชาบืนยด็ชาก็ได้มันยังยังยังมลยไหมเลยม่เห็นไม่บเยทมไนเลเราม่เห็นเอ้าเหรอยอมได้เืินเือนจะใกล้เนาะได้ใช่ไหได้ก่อนก็ม้าชชายเือนแล้วคนว่าเศ้าออนี่ัชานี่นเรนน้ำชางคนนี้บมาจเช่ากได้เช้านี่มาที่ได้มาต้องมาต้องไปหานามาในพื่นบอกใช่เชกยางเนาะ เห็นนูโทรบ่ไปไปซื้อบ่เห็นรถแต่แต่นี้ก็ยังสิบ่ทันได้ติบ่เนาะขอเล่ซ่านําบานประตูซือซ่นี่ยามมันเียแม่นอยู่เ็จยประตูพ่นเ้าออค่อยขับมานยามมันตูดมันเียเด้ขับมาฮอดอันเฮือนบ่ิงบเปิดประตูยาประตูลงแงนะบ่เห็นไ้วิุบ่ฮะ้ิขต่อยรถไถบ่ เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วรันโอตัอที่ตอเนาะ เป็นกางขาพี่น้องเลยโอเคพี่น้องน้อทางมาซี่กันซี่ขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องน้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางแมคเคอจีเด้อที่มออกเงินเนาะจำนวนหาเซนพี่น้องเนาะทางแม่เพป็นกับพี่แบงมินับที่น้ำใจเนาะ ขอให้แม่เพิ่อนอยู่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะปัตนาสิ่งใดก็ให้มุ้งปัดตั้งปรารถนาได้ไหมเนะด้อเนาะเดี๋ยวว่าสิธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้แม่จเจริญนลุ้งเรืนะ่องเนาะตลอดปีและตลอดไปเนะะาะเงินนี้เนาะอะไรแม่ทั้งแม่เพิน่นให้ก็ให้กลับคืนไปหาแม่เพิ่นร้อยเท่าพันเท่าได้ไหมเด้อเนะาะเงินออกเ,นะเ,อเ,นะเป็นมอเ้าเนาะให้ไร้เขายามาแรงเนาะเบียดมือมาให้ไร้เกี่ยวมันไมโชคโทษจะมาให้มนยยันจะให้ก็จะมาเบียดได้ไหมเด้อเนาะ มี uk, át, ลูกก็มีลูกปักบานเนาะมีหลานก็มีหลานปักเกี้ยงได้เมย์ด้อเนาะต่อสิ่งสำคัญก็ให้แม่อายุมั่นค่นยืนเนาะเป็นภูมิใจให้ลูกให้หลานตลอดปีและตลอดไปเนาะขอให้แม่อายุมั่นค่นยืนสาธุได้เมย์ได้ความภูมใจหลายๆเนาะทางแม่เพิ่นได้กับทางผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านเนาะที่มอบเงินให้ทางบรอดซีเนาะเป็นค่ารอำนวยความันเนาะในการใช้ใจนะครอบครัวเนาะหรือว่ามาเบี่ยงมางานจะได้เป็นหอุเนาะทางลูกก็ขอบคุณ จากใจเด้อแม่เด้อเนาะขอบใจลายเด้อแม่เด้อเนาะเอาพี่น้องเนาะจะทั้งหมดสวัสดีกับแสดงขอจบคลิปไปก่อนเนาะสระกินนีลำลาไปก่อนแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ไพี่น้องเด้อเนาะทั้งหมดสวัสดีกับวันนี้ยังหาเนาะนอกจากคำอวยพนใส่ให้พี่น้องให้เนาะลำลาไปก่อนแล้วเนาะคำมือจิดตาได้เนาะทั้งมื่อวันพี่น้องเนาะกับแสดงเล่นการไม่เนาะก็รอรอติดตามน้ำกันพี่น้องเนาะมื่อน่าแได้มุ่งสังกษีเนาะพี่น้องเนาะมื่อนี้กับทีว่า ก็พาแล้วก็ลบเซาพี่น้องมื้อนี้ก็แล้วก็เจาะน้ําพี่น้องพี่น้องเนาะก็เจอว่าแล้วๆพี่น้องเนาะจํานวนก็อ่า6,000บาทพี่น้องเนาะค่าจน้าพี่น้องให้เนาะมื้อนี้ก็ได้เนาะเอาลําลาไปก่อนเอาว่าสิาอควรพี่น้องเนาะกับคําว่าสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเนาะ